สวัสดีครับ สนุกเดอะรีวิวครับสำหรับคนที่ใช้ Xiaomi น่าจะคุ้นเคยกับชื่อ Mi ดีนะครับเขาถูกใช้ทั้งใน รุ่นชื่อรุ่นมือถือแล้วก็อุปกรณ์ IoT มากมายเลยอย่างเช่น Xiaomi Mi 11 Xiaomi Mi Band 6 อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งชื่อ Mi เนี่ยเขาใช้มาเนิ่นนานมากเลยนะครับ ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของเขา ซึ่งผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของเขาก็คือตัว Custom ROM นะครับ เจ้า MIUI นั่นเอง คือตอนที่เขาออกมาครั้งแรกเนี่ยมันเรียกว่าทั้งสวยงามทั้งฟีเจอร์เยอะจนได้รับความนิยมใช้กันมากมาย จนเขาทำมือถือออกมาเองที่ใช้เจ้า MIUI ของเขาก็คือเจ้า Xiaomi Mi 1 นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ชื่อ Mi กำลังจะหายไปแล้ว เพราะว่าทาง Mi เนี่ยเขาออกมาประกาศของเขาเองเลยนะครับ บอกว่าตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ปี 2021 เนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เป็นตระกูล Mi เนี่ยจะถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เหลือเพียงแค่ Xiaomi แทนนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เขาต้องการทำเพื่อให้ branding ทั่วโลกเนี่ยเรียกว่า เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็จะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่พร้อมกันนะครับ เราอาจจะเห็นบางส่วนเขาเริ่มทำก่อน บางส่วนเริ่มทำทีหลังอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มทำแล้วกับผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของเขาก็คือเจ้า มือถือตระกูล Mix ตัวล่าสุด Xiaomi Mix 4 นะครับ รุ่นที่ 4 จะเห็นว่าไม่มีชื่อ Mi ในชื่อรุ่นแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามาดูดีๆนะครับ เขาเริ่มตัดตั้งแต่เจ้าตัว Mi 11 แล้วก็คือ Xiaomi Mi 11 ในจีนที่ขายในจีนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Xiaomi 11 เฉยๆเลย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ในภายใต้บริษัทเนี่ยเขาจะมี 2 แบรนด์นะครับ ก็คือแบรนด์ Xiaomi ตัวนี้ก็จะเน้นเทคโนโลยีใหม่ๆล่าสุดนะครับ เน้นของล้ำๆให้ประสบการณ์ใช้งานระดับพรีเมียม ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ Redmi นะครับสำหรับแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่เน้นความคุ้มค่านะครับ ก็คือราคาต่อสเปค คุ้มค่าราคาไม่แพง การวาง branding 2แบรนด์เนี่ยก็ถูกใช้ตั้งแต่มือถือยันอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับ หูฟังก็จะมีหูฟังแบรนด์ที่เป็น Xiaomi ก็จะเน้นพรีเมียมกับหูฟังแบรนด์ที่เป็น Redmi ที่เป็นเน้นเรียกว่าความคุ้มค่าครับ ซึ่งมันก็มีคำถามขึ้นมาครับว่าเปลี่ยนชื่อทำไมทำไมถึงต้องเอาแบรนด์ Mi ออก อันนี้เราต้องย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยก็คือ สมัยก่อนเนี่ยแบรนด์จีน ที่ใช้ชื่อจีนเลยเนี่ยครับมันเรียกไงมันขายไม่ออกอะครับเขาไม่ขายเขาไม่นิยมใช้กันด้วย 2 เหตุผลหลักๆเลย อย่างแรกเลยนะครับก็คือ การอ่านออกเสียงครับมันอ่านยากบางทีเห็นออกมาปุ๊บเนี่ยเขาอ่านอาจจะอ่านไม่ออกไม่รู้ว่าควรจะออกเสียงว่าอย่างไร ซึ่งเห็นชัดเจนเลยครับอย่างแบรนด์ Xiaomi เนี่ยอยู่ในไทยเองเราก็เคยออกเสียงทั้ง Xiaomi อันนี้เป็นวิธีออกเสียงว่า Official นะครับ Xiaomi บางทีก็อ่าน Xiaomi แต่ก่อนผมก็อ่าน Xiaomi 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 อะไรพวกนี้โหสารพัดเลยนะครับจะออกเสียงเราไม่ชัวร์ว่าออกเสียงว่าอะไรกันแน่ หรือถ้าเราไปดูคลิปรีวิวหรือว่าทางอะไรต่างๆ ที่เอามาทางจากยุโรปนะครับเขาจะออกเสียงว่า Xiaomi ด้วยเหมือนกับโหยังกับคนละแบรนด์กันเลยนะครับและเหตุผลที่2นะครับก็คือ ในสมัยก่อนนะครับแบรนด์จีนนะครับมันไม่มีความเรียกว่ามันขาดความน่าเชื่อถือ มีชื่อเสียงไม่ดีด้านคุณภาพต่างๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้แบบเจอปุ๊บมือแบรนด์จีนมาเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ว่าเรารู้สึกไม่มั่นใจที่จะเข้าไปซื้อใช้ หลายๆแบรนด์เขาก็จะต้องใช้แบบเลือกเนี่ยครับเปลี่ยนชื่อแบรนด์นะครับเพื่อให้อ่านง่ายแล้วก็ดูมีความอินเตอร์ หรือบางแบรนด์เนี่ยเขาเล่นกันง่ายๆเลยครับก็คือเขาใช้ชื่อเป็นตัวอักษรย่อที่เป็นภาษาอังกฤษเลย ที่ ตัวอย่างเด่นๆเลยนะครับก็คือแบรนด์ DJI ที่ทำโดรนทำพวก gimbal ต่างๆนะครับกล้อง action ชื่อดังมากๆเลยนะครับดูอินเตอร์มากๆเลยนะครับซึ่งจริงๆ DJI นะครับเป็นแบรนด์จีนมีชื่อย่อมาจากต้าเจียง Innovation ครับผมเนี่ยแบบชื่อจีนมากๆเลย แต่ในปัจจุบันนะครับภาพลักษณ์ของแบรนด์จีนเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือผู้คนเนี่ยกล้าที่จะใช้แบรนด์จีนโดยไม่กังวลเรื่องคุณภาพ เรื่องประสิทธิภาพเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแบรนด์จีนที่พยายามพัฒนาตัวเอง จนมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นได้โดยมี2แกนนำหลักๆเลยผมว่าก็คือเจ้า Xiaomi กับหัวเว่ยเนี่ยแหละครับเป็น2แบรนด์จีนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้คุณภาพดีแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆน่าใช้นะครับจนคนไม่รู้สึกติดว่าเฮ้ยอันนี้คือของจีนนะ ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ Xiaomi เนี่ยกล้าที่จะตัดชื่อหมี่ตรงกลางออกไปโดยที่ไม่กังวลว่าคนจะมีภาพลักษณ์ไม่ดีต่อชื่อจีนของเขาสำหรับข่าวนี้นะครับก็มาตั้งแต่เมื่อเช้าของวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 24 นะครับผมคลิปอาจจะออกช้ากว่าวันนี้นะครับก็ว่ากันไปแต่ว่าข่าวเนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนเช้าวันที่ 24 สิงหาคมซึ่งผมก็ลองไปอ่านดูความคิดเห็นของหลายๆคนว่า ตัดชื่อออกจะเป็นปัญหาอะไรไหมหลายๆคนก็กังวลเหมือนกันนะว่าเอ้ยเนี่ยคุณไปตัดชื่อที่อ่านง่ายๆทิ้งชื่อที่ดูอินเตอร์ทิ้งแล้วก็มาพึ่งกับชื่อแบรนด์ที่เป็นชื่อภาษาจีน คุณจะขายไม่ออกหรือเปล่าแต่อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นผมเชื่อว่า แบรนด์จีนตอนนี้มีศักยภาพในการแข่งขันที่มากพอโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนชื่อแบรนด์ตัวเองให้ดูอินเตอร์ต่อไปแล้วหลักฐานที่ชี้ชัดที่สุดผมยกให้แบรนด์หัวเว่ยนะครับที่ดันตัวเองเป็นแบรนด์ระดับโลกได้เลยนะครับที่เขาไม่เคยใช้ชื่ออื่นเลยเขาใช้ชื่อหัวเว่ยมาตลอดนะครับชื่อที่จีนมากๆโลโก้ก็จีนเหมือนกันสีแดงมาเลยแบบนี้นะครับแต่เขาก็สามารถยืนหยัดอยู่บนระดับ top ของ โลกเทคโนโลยีได้เสมอมานะครับดังนั้น ชื่อแบรนด์ Xiaomi ที่ติดตลาดอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ยผมว่าแค่ตัดคำว่ามีออกเนี่ยไม่ได้สร้างปัญหาอย่างแน่นอนยังไงชื่อ Xiaomi เนี่ยมันขายได้แน่ๆนะครับและการตัดชื่อมีออกจริงๆเนี่ยมันทำให้การออกชื่อแบรนด์อะไรเนี่ยลดความสับสนด้วยนะครับมันจะได้ไม่มีคำว่าหมี่ซ้ำๆกัน 2-3 รอบนะครับ สุดท้ายผมเชื่อว่าการตัดชื่อมีออกเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อ Xiaomi ในอนาคตมากกว่าเก็บชื่อเอาไว้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ